นี่จ้า อ้อมสีสั่งมามันเป็นหัวค่ะพี่น้อง เขาเอิ่นว่านี่ มันหัวนี่เขาก็สิเอาฝังดินไว้ให้พ่อแล้วไถพรวนดินให้ก่อน มันก็สิแตกออกมานี่ค่ะ แตก งามบ่ มันสิแตกออกมาแบบว่า นี่จ้า มันสิเป็นหัวแบบนี้เด้อจ้านี่หัว แล้วก็มีหากนะคะ นี่เฮาก็สิไถดินก่อนให้มันร่วนซุยนะคะ แล้วเฮาก็สิเอาอันนี้ไปฝังไว้ในดินนะคะ แล้วเฮาก็มารอชมผลงานกันเลยค่ะ ว่ามันสิออกดอกบานงามบ่ค่ะ เพราะว่าที่สั่งมานี่มันเป็นกระเจียวแดงค่ะนี่ สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี อ้อมสีทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอ้อมสีอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้อ้อมสีออกมาอยู่ไร่อ้อมสีจ้า เพราะว่ามื้อคืนฝนตกแฮงจ้าพี่น้อง อ้อมสีก็เลยเอ่อมีแนวสิมาปลูกอยู่ไร่อ้อมสีค่ะ ก็คือดอกกระเจียวแดงค่ะ อ้อมสีได้สั่งมานะคะห้ากิโลค่ะ แต่ว่าตอนนี้พ่ออ้อมกำลังสิไถดินให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งดอกกระเจียวที่อ้อมสีสั่งมาจ้ะพี่น้องว่ามันเป็นจังใดนะคะ เอามาปลูกแบบใดมันยังสิติดเป็นดอกกระเจียวจ้ะไปเบิ่ง นี่จ้า อ้อมสีสั่งมามันเป็นหัวค่ะพี่น้อง เขาเอิ่นว่านี่ มันหัวนี่เขาก็สิเอาฝังดินไว้ให้พ่อแล้วไถพรวนดินให้ก่อน มันก็สิแตกออกมานี่ค่ะ แตก งามบ่ มันสิแตกออกมาแบบว่า นี่จ้า มันสิเป็นหัวแบบนี้เด้อจ้านี่หัว แล้วก็มีหากนะคะ นี่เฮาก็สิไถดินก่อนให้มันร่วนซุยนะคะ แล้วเฮาก็สิเอาอันนี้ไปฝังไว้ในดินนะคะ แล้วเฮาก็มารอชมผลงานกันเลยค่ะ ว่ามันสิออกดอกบานงามบ่ค่ะ เพราะว่าที่สั่งมานี่มันเป็นกระเจียวแดงค่ะนี่ มารอเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเราไถนาให้ก่อนนะคะ หรือว่าไถดินให้ก่อนเดี๋ยวอ้อมสีสิมาปลูกดอกกระเจียว มาปลูกนำอ้อมสีเด้อค่ะ พี่น้องมาปลูกซอยกัน หลายหลายสั่งมาห้ากิโลจ้ะ <laughs> ตอนนี้พ่ออ้อมสีกำลังเอารถไถมานะจ๊ะสิมาไถหม่องปลูกดอกกระเจียวให้อ้อมสีมาเบิ่งกันจ้ะ นี่ ฝนก็สิตกนะพี่น้อง ฟ้ามืดมาแล้ว ทั้งมืดทั้งห้อง เมื่อคืนนั่นฝนตกคักแฮงจ้ะจนน้ำโหง ค่ะจะเบิ่งรถไถค่ะตกขี้ตม จมเลย โอ้ยเนาะ มาแล้วมาแล้ว ตกขี้ตมอีกซะเนาะ <laughs> เอามองนั้นให้มันเสมอพ่อแค่นั้นล่ะ ตอนนี้อ้อมสีทำการตีเส้นนะคะ ให้มันเป็นแถวตรงนะคะ ในการปลูกต้นดอกกระเจียวตอนนี้พรวนดินกะเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อพ่ออ่าพ่ออ้อมสีไถพรวนดินให้เป็นแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วอ้อมสีก็สิมาตีเส้นแบบนี้นะคะ ให้มันตรงนะคะ แล้วก็สิมาขุดหลุมนะคะ เพื่อปลูกแต่ว่าหลุมนั่นก็สิบ่เลิกนะคะแล้วก็ อ่าอ้อมสีสิปลูกห่างกันประมาณสองศอกค่ะพี่น้อง สองศอกอ้อมสีเนาะ <laughs> สองน้อยๆสั้นๆเฮาสิปลูกเป็นแถวไปนะคะ ทีละแถว เดี๋ยวอ้อมสีสิมาก้นหลุมแต่ว่าหลุมก็อาจสิบ่เลิกปานใดนะคะ เพื่อสิเอาดอกกระเจียวลงไปนะคะ เพราะว่าดอกกระเจียวมันบ่ได้อยู่ในดินที่ลึกนะคะ มันสิอยู่ในดินที่ตื้น นี่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะอ้อมสีสิปลูกแล้วนี่จ้าอ้อมสีก็มีเสียมนะคะ เพราะว่าตอนนี้คืออ้อมสีพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพออ้อมสีก็ไถให้แล้วรอบนึงนะคะอ้อมสีกะเฮ็ดเสานะคะ ดึงเสือกไปนะคะ ให้มันเป็นแถวตรงนะคะ นี่ แล้วอ้อมสีก็สิเอาอันนี้ หัวดอกกระเจียวนี่นะคะ ลงไปฝังในดินแต่สิเป็นหลุมที่บ่ลึกขนาดใดนะคะอ้อมสีสิใส่เสียมขุดแล้วก็เสียมวัด เบิ่งดูจ้าพี่น้องมันแตกหน่อแล้วขนาดว่าท่านในลงดินได้นี่อ้อมสีมีความหวัง มารอชมรอติดตามดอกกระเจียวแดงของไร่อ้อมสีเด้อจ้าพี่น้อง มา นี่นะคะอ้อมสีสิปลูก แต่ว่าสิบ่เอาลงลึกนะคะสิเอาดินถม นี่ค่ะประมาณนี้ อันนี้ว่าอ้อมสีบ่รู้นะคะ ว่ามันเป็นวิธีที่ถูกหรือว่าวิธีที่ผิดนะคะ แต่อ้อมสีสิลองในแบบของวิธีของอ้อมสีนะคะ แล้วก็มาติดตามเบิ่งกันจ้าว่ามันสิติดบ่ <laughs> อันนี้เป็นการวัดระดับของอ้อมสีนะคะอ้อมสีก็สิใส่เสียมนี่อ้อมสีบักไว้ <laughs> อ้อมสีก็สิขุดดินหัวมันอยู่ลายนี่
เออนั่นล่ะเบิ่งลายตั้ง
ต้องเอาต้องเอาเหงามันลงเด้อค่ะนี่ มารอลุ้นรอชมกันเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มือใหม่หัดปลูก นี่ค่ะ เอาตั้งแบบนี้นะคะ เอาเหงามันลง เอาหัวมันขึ้น หัวมันสี่ขึ้น มันสิได้ออก แตกออกงามๆค่ะ มองได้แข็งกับพรวนดินเอาค่ะ ผู้ใดละห้องใส่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาสิกวนจักหน่อยก่อน นี่อันนี้หัวใหญ่ค่ะ เป็นตาออกพุ่มใหญ่ให้ เสียงฟ้าฮ้องก็มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ้อมสีเฮ็ดเป็น โพนไปพร้อม โอ้ยฮ้อนหลาย กวนดินนำเด้อค่ะ หม่องใดแก่นๆนี่ หัวนี่หัวน้อย เอาหากมันลงค่ะ ขี้ดินเหนียว เละ เมื่อยหลายค่ะ ใกล้แล้วแล้ว ฮ้อน ฟ้าก็ฮ้องไล่ค่ะ ฟ้าวฟ้าว อันนี้อ้อมสีเอาหัวมันลงไว้ลงไว้ลงไว้เด้อค่ะ เราก็สิไล่เอา อ่า บักโจกกบดินกบดินกบดินค่ะ มันไวค่ะ เหลือสองหัวสุดท้ายค่ะ ใกล้แล้วแล้ว เสร็จแล้วจ้า มื้อนี้อ้อมสีปลูกดอกกระเจียวแดง เมื่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวค่ะ มึนตึบเลย เดี๋ยวมาล่อเบิ่งกันนะจ้าพี่น้องว่าดอกกระเจียวอ้อมสีสิโป่งออกแบบใดนะคะ สิเกิดออกมาเป็นต้นงามบอ พี่น้องอย่าลืมติดตามชมอ่าช่องอ้อมสีในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อ้อมสีในเด้อจ้า คลิปนี้อ้อมสีเศร้าเมื่อยก่อนเด้อจ้า